เฮ้ยเรา airdrop ไปเนี่ย ฮัลโหล น่าจะลงรถละ
เลยครับ
ไอ้ไปมึงอุ้มได้ยังไอ้ควาย ฮะ
ยังเลยครับลุงแต่อุ้มไปแล้วครับแต่ยังไม่
เอ้ยคำเหี้ยอะไร
คิดถึงนะครับรีเบิร์ที
เอ่อครับ
ลาก
ยัง
ยิง
เหี้ยอะไรไม่เออ
ยังไม่เจอมันครับ เอ่อตำรวจเยอะครับลุง
ตำรวจเยอะกูกูก็เจอตำรวจเยอะกูขับได้ตลอดนะรถอ่ะ
ขอกำลังใจสอบแกงวันที่สิบห้าหน่อยครับ
ทำเหี้ยอะไรของมึงสามสี่กูเสียชื่อหมดปะเนี่ยมึงเอาไปใช้เนี่ยฮะ
ครับไม่เสียครับผมจะอุ้มไม่ได้ครับ
ไม่เสียเหี้ยอะไรเกมไปกี่รอบเมื่อวาน
เอ่อสองรอบครับ
เออไอ้ห่า สามสี่กูขับหลับตามันก็เออแล้วนะเว้ยมึงรู้ปะเนี่ย
ขอลงรถแป๊บนึงนะครับลุง
มีหลายคนบอกว่าสามสี่ผมมาโกง ไหนไอ้เฮียไบค์เอาไปอุ้มสองสามรอบไอ้เฮียเกมหมด ไอ้พิงเอาไปอุ้มประมาณออกบ้านประมาณสองนาทีอ่ะกลับมาไอ้เฮียเข้าคุกไปแล้วอ่ะ โกงไหมล่ะ
โอ้ยโอ้โหไม่มีที่ชบลงไปอันดับอยู่แล้วไม่มีที่ชบ
เดี๋ยวกูฟ้องเอง
ไม่มีที่ชบ ไอ้มโหลาไอ้มโหมโหรีอะ
รีบไปเซิร์ฟเดี๋ยวไม่ทัน
ปูนเท่ากับปูนห้าสิบห้า
ไปยังไงลุงอยู่บนรถ
ไปครับไง
ไปไหน
ครับก่อนให้เซิร์ฟ
ไปครับเกาะลุง
ไม่ทันแล้ว
อะไรอ่ะ
อร่อยไหมครับลุง
อร่อยครับอิ่มแล้วเนี่ย
เออใช้ได้ครับ
วิธีออกหน้าบ้านอ่ะมันมีหลายอย่างคือวิธีการที่ทำผมว่าไปนั่งดูไอ้ไปมาเล่นอยู่เมื่อวานอ่ะคือมัน
สองเดือนแล้วบอก
คือการขับอ่ะ ไม่ใช่แค่การขับหนีอย่างเดียวนะครับนึกภาพไหม การขับจริงๆแล้วมันต้องมีหลายๆอย่างผสมกัน ยกตัวอย่างเจอตำรวจอยู่ข้างหน้า ทำยังไงก็ได้ให้ตำรวจมีโอกาสยิงยางเราน้อยที่สุด
แดงด้วยเอายาแดงด้วย
เวลาคนขับรถควรจะรู้ดีเว้ยเวลาผมขับอ่ะผมชอบเข้าไป
มันไม่ลง ยาเดียว
เบียดตำรวจเลยชิดตำรวจเพื่อให้ตำรวจมันระยะยิงยิงยิงยางไม่ได้ คือมันสำคัญนะมันมันไม่ได้แบบแค่แบบเออมึงต้องขับแล้วก็ดูทางเลี้ยวโค้งเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแม่งไม่ใช่ แม่งมีหลายอย่างมาก เยอะขับรถอะมันเยอะครับ เหลี่ยมหนีเหลี่ยมอะไรเอ่ย เยอะจัด ไม่ผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะแต่ว่า มันมัน ผมก็พอมีผมว่าพอผมก็ขับได้อ่ะ
ขอเซตย่อสูตรต่อซุดห่อซีหม้อสองห่อใส่โขที่หนึ่งครับ
ได้เลยจัดให้ครับน้อง
รีเบอร์ทีวีทาแดง
ใช่แล้วก็มีปืนแล้วต้องยิง อาร์ วัน ด้วยโอ้โหยากและ อาร์ วัน แม่งหนียากมากมึงเข้าทางตรงเนี่ยเท่ากับมึงโดน อาร์ วัน แดกแล้วอะ แล้วเดี๋ยวนี้ อาร์ วัน แม่งเถื่อนมากพุ่งยิงเลยนะเว้ยหัวทิ่มแบบพุ่งชนกำแพงอะแล้วแม่งก็ยิงให้ยางแตกอะ แล้วถามเสียโดนยิงล้อหลังอะมึงมึงเตรียมตัวได้เลยอะเตรียมตัวเกมอะ ล้อหลังไปปุ๊บมึงเตรียมตัวแบบถอนหายใจเลยอะ คุณเคยเห็นไอ้ไปโดนยิงล้อหลังปะแล้วลองดูเดี๋ยวว่ามันขับได้ปะ
สองเดือนแล้วครับ
กิ้งเลยอะกิ้งเป็นลูกขนุนนะ กินอะไรอะกินปากตัวเองหรือเปล่าลองดมดูดีๆกินปากตัวเองหรือเปล่า
กดซับแล้วขอเดือดเดือดนะครับลุงวันนี้
ได้เลยครับลองดูดีๆลองดูดีๆก่อนกินปากตัวเองหรือเปล่า
เออเช็คแล้ว
กี่คนน่ะขาดใครอ่ะ
ไปเรื่อยๆอ่ะ
ใครขาดใครลูก
แป๊บหนึ่งครับลุงตอนนี้ครับ ตอนนี้คือ
ขาดเธอไป
ไอ้ม่วงตาบอยตาบอยเขาบอกผมอยู่ว่าไปไหนสักอย่างช้าครับแล้วก็ไอ้เจษ ยังไม่เห็นครับลุงทอมน่าจะดึกดึก โชคตอมอเดือดไอยูตอมอเดือดครับ
คิวร้อยกว่าไหมฮะ
ใช่
ดี
ตอมอเดือดจัดพี่ตอมอเดือดจัด
ตอนตอนแรกร้อยกว่า
ตอมอเดือดจัด
ชั่วโมงที่แล้วร้อยชั้นน่ะร้อยเจ็ดสิบป่ะ
ประมาณแปดคน
ก็แก๊งมันมาลงทะเบียนประมาณห้าสิบเจ็ดแก๊งไงเฮียเปิดไม่กี่วันเปิดแป๊บเดียวห้าสิบเจ็ดแก๊ง
ห้าสิบเจ็ด
ห้าเจ็ดแก๊งเราแบบสี่สิบสล็อตอะมึงคิดคูณเข้าไปดิ
ไม่รู้ยังไม่ได้สอบเลยเว้ยยังไม่ได้สอบเลยตอนนี้ไม่ได้สอบใครเลย
เหลือเท่าไหร่นะ
โอ้ถ้าหมดนั่นก็ประมาณสามสี่พันคนแหละ
สอบประชาชนวิเดียวอะเต็มเซิร์ฟอะ ได้แจ็คอะไรที่อะไรไปไหนฮะไอจุกอะ ไอจุกแจ็คอะ
น่าจะไปด้วยกันนะ โทรถาม
ขวบแล้วครับคุณลุง
ไหวไหมเนี่ยค่อยๆเล่นนะ
สามสิบครับสามสิบหายแปด
จุกอยู่ไหน
กดซับแล้วครับขอยาวๆครับวันนี้
ไอ้เหี้ยเขาเรียกรวมบ้านเดี๋ยวมึงก็ด่าลุงเขาเรียกเนี่ย อยู่บนบ้านมันเหรอ มันขังอยู่เหรอ เออไอ้เหี้ยลุงเขาเรียกหน้าบ้านเร็ว
ไม่ขังใครแจ็คเหรอ
แลดอบแลดอบแลดอบเออ
ขังใครแจ็คเหรอ
อยู่กับไอ้แจ็คไอ้จุกโดยอยู่หลังคาบ้านมันนะ
อ๋อ
airdrop มาสี่ทุ่มปะ
ใช่ใช่ใช่อีกหนึ่งนาทีเนี่ย
remap ไม่กล้าสี่
ที่ชุบมีครบทุกคนยังนะ
หรือห้าทุ่มวะ
มีแล้วครับมีแล้ว
มีแล้วมีแล้ว
อ่าเนิร์กไม่มี
อันนึงอันนี้กูแบ่งได้อันนึงอยู่กูมีสามอันอยู่ไหนอ่ะเลขอะไรเลขอะไรเพื่อน
ดี
พี่เลิฟขออันหนึ่งครับ
ไม่ต่างกัน
เปล่าเลย
อ่าหนึ่งสามห้าศูนย์ครับผมครับพี่
ลุงเจได้รถหลุดมาจากโจรปะ
ไม่อ่ะ
แก้ตัวจากวันนั้นไง ไม่ลืมรัดเข็มขัดแล้วนะ
พี่เกียรติ
จะไปจูนทำไมพี่เจ๊รถมันยังมันยังอุ้มไม่ได้สักเคส
มาแล้ว
ไปไปไป
Let's go
โอเคเยอะด้วยนะรอบเนี้ย
ไปด้วย
ไอ้ไทยมึงเป็นอะไร
นั่งกันเลยดีกว่า
มีเสีย
ไอ้เซิร์กมาเซิร์ก
ไม่มีมันหมด
นั่งกูดีกว่า
เอาไปไปเอาไหนอะลุงอยู่ไหนอะ
อยู่รถเขียวเนี่ย
อ๋อลูกก็ลุงขับมาไอ้เนิร์กขับรถไปดิเนิร์ก
เอ้า
เออ let's go
กูไม่มียากันนะ
เอ้าแล้วลุงไม่ขามแล้วพี่เออลุงเอ้ย
เกลียดอ่ะดิ
ลุงไม่
อยู่ไหนวะเซิร์ก
สาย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 ที่โพเล็กที่โพเล็ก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 สายเมืองตอนนู้นอ่ะ
อ่า
อ้าลุงหลับในเหรอ
ว่ากูยิงโดนปะ
โดน
ไม่โดน
ไอ้ลุงยิงทำไมอ่ะอ้า
ไอ้ยิงล้ออ่ะ
อย่า
โดนยิงล้ออ่ะ
เลิฟเลิฟหนึ่งเยีย
เฮ้ยรถเที่ยอะไรโคตรแรงเลยอะ
ออสสอยดาวของไอจีออสเซินเจิ้นหรือเปล่า
ตอนนี้แก๊งลุงมีกี่คน หรอครับแล้วแก๊งไหนคนเยอะสุด
พอๆกันแหละครับ เย็ดเคซิกซิกวายสัตว์ แล้วอยู่ไหนดีวะเนี่ยเซิร์ก
ไอ้อย่าบอกนะว่า airdrop อัพลาเลยหรือเปล่า
อยู่ด้านซ้ายดีกว่าอยู่หิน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 นี้
ไอ้มังโคไอ้มังโคไอ้มังโค
โอ้ยลุงขวางตรงนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้มึงคนน้อยมึงคนน้อยมึงมึงไปบวกบ้างเถอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูนั่งดู เออมึงไปบวกกับเอแซบ้างเถอะไอ้สัตว์
จริงจริงครับลุงจริง
ให้ไปบวกกับเอแซบ้างไอ้เหี้ยนั่งดูก่อนใครชนะแล้วค่อยตี
สรุปมันรอเราเข้าหมดเลยทุกแก๊ง
เหมือนเดิมนะเหมือนเดิม
ห้ารอบนี้สี่แก๊ง เดือดเดือดอ่ะเดือดเดือด
นี่มันขึ้นบนบ้านนี้ได้เว้ยขึ้นบนบ้านนี้ได้ปะ
มันแน่บอกเลย
ไปขึ้นไปขึ้นข้างหน้าไหมครับใช่ไหมครับ
ตีตีตีไปขึ้นตีตีตี
นี่ไงพี่ตีอยู่ดาดฟ้าแล้วนะ
เนี่ยไปตี
เลขอะไรเลขอะไร
ลูกเขาอยู่ดาดฟ้าแล้วนะพี่ตีอ่ะ
เหรอโอเคโอเคสวยสวย
ประจำ
ปีนขึ้นไม่ได้เลยนะเนี่ย
มุมดีจัดตรงเนี้ย
เออ
แย่โอเคด้วยมาด้วยว่ะโอเคเยอะด้วยสัตว์ซิกซิกเยอะด้วยเฮีย
ซิกจบหรือเปล่า
ผมว่ามีไม่เห็นตัว
เห็นดิ
เออว่ะ
สี่สิบสี่สิบ
พี่ตียากัน taser ไหมพี่
ร้อยยี่สิบคนเปล่า
ให้ลุงดิให้ลุงดิให้ลุงดิ
สี่สามสี่สี่สิบหกลุงถ้ามันมาเต็มสล็อต สี่สิบหก
สี่หนึ่งสอง
พี่ตีน้องมันไกลเกินพี่ตี
อาจจะไม่เห็น
มันสูงเกินอ่ะ
โอ้โหลงโคตรเยอะเลย
หน่วง
meeting อะไรวะน่ะ
หนึ่งสี่หนึ่งสอง
รถซิ่งลงหาด
เอาใครอ่ะ แอล เค กับซิกซิกก่อนเปล่าหรือว่ายังไงอ่ะ
หรือจะนัวเลย
พี่ตีตรงนั้นแหละน้องคลิปตรงเนี้ย
นัวเลยนี่พังเลยนะ
สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับเฮ้ยชนะ airdrop ไปเอาผมคืนมาได้
เฮ้ย
เออชนะ airdrop ไปเอาผมคืนมาได้โอเค
เน้นเลยงั้นเน้นเลย
โอ้โห ทุกคนเลยเหรอ
ทุกคนทุกคนทุกคน
ทุกคนเลย
รีใหม่ใช่ไหมเปิดรีใหม่ใช่ป่ะ
รีใหม่เลย reset ใหม่เลย
ชุบนะไอ้สัตว์ชุบนะ
พี่จะให้เว้นใครอ่ะ เอ็นดูอ่ะเอ็นดูอ่ะ ตัวขายน้องเลยเอ็นดูอ่ะ
มันแขวนเรานะเว้ย
เฮ้ยซีซิกอยากเล่นกับใครอ่ะ แอล เค ก่อนเปล่าคนน้อยเท่ากันน่ะ ไอ้มองโค
ตึงหนา
เคไม่แต่มันรวบเรานะ
ครับนะครับอ๋อทางผ่าน
เฮ้ยมองโคมานี่ดิ
จริงนะ
มานี่ดิมานี่ก่อนดิ
มานี่ครับ
เอาไงเนี่ยจะนัวเปล่าหรือว่ายังไงอ่ะ
สามสองหนึ่งตะลุมบอลเลยไหมครับลุง
นัวดีกว่า
นัว
ตรงกลางเลย
แบ่งคู่ไหมครับแบ่งคู่ไหม
แบ่งคู่ปะล่ะ
ไม่ต้องแบ่งหรอกครับ
แบ่งเปล่าแบ่งเปล่าไอ้เหี้ยแบ่งเปล่า
ไม่แบ่งครับไม่แบ่ง
โอ้โห
เลยครับ
แล้วจับไงอ่ะแล้วจับคู่ไงอ่ะถ้าแบ่งอ่ะ
เป่าฉุบไหมล่ะมาดิเอาน้อยออกเนี่ยเอาเปล่า
แล้วออกไงเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวกูไปเรียก แอล เค มานี่ไงเอาน้อยออกปะล่ะ
ทวิตทวิต
ไงทวิตไง
เอาเปล่า กูมั่วนะ
เออหนึ่งเจอสองสามเจอสี่ดิ
ระวังมึงโดนลุมนะกูจะล่อแต่มึงอะดิเอฟแอฟอะ
ผมผมก็ว่ายน้ำแหละแค่นั้นเนี่ย
เอาไงเอาไง
เขาไงดีกว่าครับลุง
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยลุมแม่งก่อนเลยไหมล่ะ
อยู่ไกลวงแอปปะ
แป๊บนึงกู airdrop อยู่
โอ้โห
กู airdrop อยู่
โอเคครับพี่
อุบัติเหตุอุบัติเหตุครับ
อุ้มไม่ชมขายาไม่ชมขายา
ไอ้นั่นนึงนะไอ้เหี้ยใครอยากตายตรงไฟอีกนะไอ้เหี้ยกูขอละ
จะไปลามโดนไฟ
อ้าวพี่จูมาก่อนกูอีกเหรอ
นะ
ให้ลุงเดี๋ยวครับเออมาก่อนเนี่ย
ไม่เอางี้ดีกว่าไหมอ่าซิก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 
อย่างนั้น
ใช่ไหมเข้ามาแล้ว
ซิกซิกงั้นเอา แอล เค ก่อนเป้าพวกเราอ่ะเดี๋ยวกูเล่น เอ เอส เดี๋ยวให้พวกมึงตีกันก่อน
ได้ครับ
ผมตีใครครับลุง
แอล เค ไง
L L K L K
ไม่เป็น
อ่า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอ้ยกินกินเลยกินยา
เดี๋ยวให้พวกนั้นตี แอล เค กันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราออกมาล่อกัน
ได้ได้ครับได้ครับ
อย่างนี้โอเคกว่าไหม
ได้ได้
โอ้ โอ้เหี้ยแล้วออกวงเฉยเลย
ของเราไม่ต้องยุ่งนะเดี๋ยวเราล่อ เอ เอ
อย่าเหม่อกัน
เออดีจีดีจีมาดีจีมาขอจบซิกซิกกันนะลุง
อ่ารู้แล้วไปไปเฮียเอาแม่งเลยสัตว์รอเฮียอะไรล่ะ
มายากัน taser
ยากัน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 
อย่าตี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 
ไว้
อย่าตีอย่าตีอย่าตี
ดาบนี่เหี้ยเคอรี่เนี่ยไอ้สัตว์
ด้วยนะอย่า
ไฟระวังไฟ
เหี้ยเคอรี่มาดิเด้มาหัวแม่มอกกูได้เหี้ยเคอรี่
เล่นช้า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 
เหี้ยเคอรี่เหี้ยเคอรี่เหี้ยเคอรี่สัตว์
ไปเล่น
แยกขวาแยกขวาไปกินขวาไป
เพื่อนดูเพื่อน
ไป
เหี้ยเคอรี่ทำเหี้ยอะไร
ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง
เหี้ยอะไร
แพ็คแพ็คดันไป
อย่าแยกอย่าแยกอย่าแยก
เหี้ยอะไรเคอรี่เหี้ยอะไรมึงเคอรี่
อย่าแยกอย่าแยก
อย่าแยกอย่าแยก
ดูเพื่อนด้วยชุบด้วย
อะไรมึง
พี่เต๋ชุบพี่เติร์กอยู่พี่เต๋ยิงหน่อยพี่เต๋ยิงหน่อยสวยพี่
ชุบอยู่ชุบเพื่อนด้วยใครตายปะเนี่ยมีคนตายเปล่า
ผมไม่ตาย
เหี้ยนี่ตายแล้ว
ไม่ตายไม่ตาย
เหี้ยนี่ไปอีกหนึ่ง
ไปสวยตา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 ย
ไม่ไม่ชุบแล้ว
ชุบด้วยชุบด้วยชุบด้วย
กูกูกูเกมยิงหน่อยเกมสวยสวย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนได้เล่นโซนเราเล่นโซนเราไอ้จุกตายปะเนี่ยจุก
จุกชุบแล้ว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 
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เหี้ยเคอรี่มานี่เด้มึงอ่ะ
ตัวชุบด้วย
วิ่งหนีไปไหน
ชุบเลย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
เอสเอฟชุบหน่อย
ดูตัวชุบอย่างเดียวดู
ชุบด้วย
โซนหลังเล่นโซนหลัง
ไล่มันกลับไปทำเคอรี่ได้เหี้ยมาทำแก๊งทำไมวะมึงอ่ะ
เฮียไปเอาจูมาเขาหน่อยเดินมาดันดันดันหน่อยดันมาหน่อยดันมาหน่อย
อะไรอะไรหนู
มีคนเกิด
เหี้ยเคอรี่สัตว์อยู่ไหนมึงอ่ะ
ไม่ตายนะไม่ตายนะไม่ตายนะ
เอ๊ะแล้วกูไปติดชุบนะมึงมึงโดนกูแน่
ตายตาย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนเฮ้ยชุบเพื่อนอย่าตีอย่างเดียวกูชุบอยู่คนนึง
ไม่โดนแล้วผมชุบพี่โดนแล้วผมชุบพี่โดนแล้ว
อีกคนนึงตายอยู่ข้างบนน่ะ
ลมเยอะ reset หน่อย
กูชุบ
ชุบแล้ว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 
สายบ้านเราสายบ้านเรากันหน่อยกันหน่อยสายบ้านเรากันหน่อย
ฉลามฉลาม
สายบ้านเราสายบ้านเรา
กับข้าวกับข้าว
ตายอีกตายอีก
อ้าวอ้าวอีโบกันเองอีโบกันเอง
เขาชุบหลังเขาชุบบ้านเราเขาชุบบ้านเราเขายกเลิก
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
ตายตายเราตัวนึง
เอาตัวชุบเอาตัวชุบ
ระวังออกวงระวังออกวงระวังออกวง
เอแซชุบเองเอแซชุบอีก
ผมชุบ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 
เอาตัวชุบเอาตัวชุบเขา
ชุบแล้วผมชุบแล้วผมชุบนานแล้ว
เขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่
ข้าวครับกับข้าวกับข้าว
โซนนี้ไปชุบโซนนี้ไปเฮ้ยเนี่ยรับฟังชุบโซนนี้แล้วดันขึ้นไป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 
กลับมาได้เยี่ยเคอรี่อยู่ไหนวะมึงอะ
ไว้ระวังหลุดวง
ไปดูหน่อยดันขึ้นไป
ไอ้เหี้ย
ปากหลังดันขึ้นไปปากหลังดันขึ้นไปปากหลังดันขึ้นไปมาชุบตรงหินเห็นไหม
เพื่อนเราชุบพี่ไม่เคยแล้วชุบพี่ไม่เคยแล้วชุบพี่ไม่เคยแล้ว กันเราชุบด้วยกันเราชุบด้วย
โรเบิร์ต
ไอ้ตัวชุบหน่อย
ปักหลามชุบปักหลามชุบ
กับข้าวครับกับข้าว
ชุบลุงอยู่ชุบลุงอยู่ชุบลุงอยู่
ไปกินศพด้วยดูศพกินศพด้วย
ชุบลุงอยู่ชุบลุงอยู่
ลุงเกิดลุงเกิดลุงเกิดโฟกัสตัวชุบ
ไอ้โรตีโรตี
เลยบอกว่าปากหลังโฟกัสตัวชุบ
ผมชุบพี่บ้องเองผมชุบพี่บ้องเอง
เคอรี่เฮียอะไรมึงไอ้สัตว์เคอรี่เฮียอะไร
ไอ้อยากได้
ออกวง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  ชุบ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 อยู่บ้านมันชุบอยู่บ้านนะ
นี่นี่นี่ชุบอยู่ลุงชุบอยู่
สวยตีสวยสวย เกิดมาเกิดมาเกิดมา
มึงโง่ปะไอ้เหี้ย
เอ้ามีคนชุบ
มึงโง่ปะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันไม่มันไม่เกิดมันไม่เกิดมันไม่เกิดตี ชุบหมดเหรอ
ระวังวงระวังวง
เคลียร์ก่อนเอาเอาชุบให้หมดก่อน
ไม้ตัวเดียว
บล็อกก่อนคนอื่นอ่ะบล็อกก่อนคนอื่นอ่ะบล็อกก่อนอย่าให้จันทร์อังคารข้างหลัง
ชุบไปแล้วชุบไปแล้ว
รวมมารวมมารวมรวมโฟกัสโฟกัสเลย
เขาชุบยังเขาชุบยัง
ผมซ้ำลุงให้
แล้วชุบไปแล้วชุบไปแล้ว
เฮ้ยด้านหน้าด้านหน้าเห็นไหมเนี่ยลุงคนเดียว
ใจเย็นใจเย็นทั้งหลัง
ไปให้เขาชุบนะดูดีๆนะเอาจันทร์อังคารให้ชัวร์ก่อนว่าเขาไม่ชุบแน่ทิ้งไปเขาชุบแน่ถ้าทิ้งเขาชุบแน่เขาชุบเห็นไหมเขาชุบ
เขายิงอยู่ข้างบนนะ
ยิงอยู่ข้างบนเขายิงอยู่ข้างบนนะใครยิงยิงยิงคนด้านบนให้หน่อย
ยิงดิ
สวย
สวยพี่
เพื่อนเราเพื่อนเรามาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ดูดีๆอย่าให้เขาชุบนะเคลียร์โซนนี้ให้ได้ก่อนเคลียร์โซนนี้ให้ได้ก่อน
อันนี้นี่
ดูดูดูตัวชุบเยอะๆดูตัวชุบเยอะๆ
ไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้ว
เขายิงเขายิงเขายิง
ไม่ต้องยิง
ให้กูถีบให้ไอ้มันยิงมาตามดิ
ไม้มาตาม
ตัวนี้ยังไม่ตายตัวนี้ยังไม่ตาย
ซ้ำไม่ซ้
อะไรอย่าให้
ไอ้เหี้ยไม่มีไม้ำซ้ำ
ชุบพอ
ซ้ำให้ซ้ำให้พี่ดีหน่อยพี่ดีพี่ดีถอย
เฮ้ยปีนปีนขึ้นไปเอาตัวบนหลังคาดิ
ไม่ต้องไปเยอะไม่ต้องไป
มันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้
รอบูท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 บูทกูบูทกู
เอากันเลยเอากันเลยเอากันเลย
โทษเตี้ยเมื่อกี้กูโดนยิงโทษ
ตายปะ
ไม่ตายไม่ตายตายเหรอไม่ตายบูทดิบูทดิ
ให้หมดให้หมดให้หมด
ตายตายตายปะไม่รู้อ่ะ
ลบลบลบ
ตายแล้ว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 
ไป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 
นี่นี่นี่คนนี้ยังไม่ตายเหลือคนนึง
หัวเท้าหัวเท้าหัวเท้า
สู้ชีวิตจัดไอ้สัตว์
พี่มายืน
เฮ้ยพูด
ไม่คุยกันคุยกันคุยกัน
ตีไปตีไปตีไปไม่ต้องกลัวตีไป
หลบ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 จะตามแม่ก่อนหลบ
ไม่แย่งคุณทำเหี้ยอะไรวะข้างหลังอ่ะไอ้สัส
หลบ
ดีคะแบบลุงคนเก๋ที่ยังอยู่ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้า
พี่บุ๊กจะด่ากันเองพี่บุ๊กจะด่ากันเอง
ไม่ตาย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 โดนยิงโดนยิง
เกิดหรือเปล่า
กูซ่อมเองกูซ่อมเอง
กระสุนหมดแล้ว
ให้จบเอาให้จบเอาให้จบ
อย่าให้เขารี
ชุบมัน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 คนหิน
ถีบเอาพี่ถีบเอาถีบเอาสวย
เราเสร็จไว้
ตัวเดียวตัวเดียว
โง่จัดไอ้เหี้ยเหม่งโง่จัดไอ้เหี้ยเหม่งโง่จัดกูบอกเลย
ชัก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 มึงรอชุบเพื่อนอีกมึงรอชุบเพื่อนได้มึงมีเซตได้
แปดเดือนแล้วครับ
ผมไม่มีผมไม่ได้ชุบกูกูกูมีกูชุบให้ปะล่ะเอาปะ
เอาให้ผมก็ได้
เอาเดินเอาแบ่งให้
เป็นเด็กสองหัวสองนอกใครจะฟื้นเด้งตบใครจะฟื้นไอ้ไฮตัวเต็งไฮตัวเต็งอยู่ไหนรู้ไหนวะ
ชุบเพื่อนก่อน
ชุบตัวชุบตัวชุบตัวชุบอยู่กลาง
เฮ้ยครบหน่อยเว้ยครบหน่อยเว้ย
สวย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 
สี่เดือนแล้วครับไอแก่
ตายตาย
เฮ้ยปิดตัวหน่อยปิดตัวชุบหน่อย
ครบหน่อยตี
ตาย
ตายตายตาย
สวยสวยสวยตีเอา
ตรงหินชุบตรงหินชุบตรงหินชุบ
ครับ
ตายตายเราชุบตายเอาดิ
ลุมไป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 ลุมพี่ตีไปลุมพี่ตีไปเดี๋ยวให้ธนาคารชุบ
ต้องชุบอย่าให้ชุบนะเฝ้าศพ
ชุบแล้วชุบแล้วผมชุบแล้วผมชุบแล้ว
กูดิชุบกูดิ
ตายแล้วสวยปาดพี่
ลุมไปปากฉลามลุมกินไปลุมกิน
สวย
ไปดูข้างล่างไปดูข้างล่างก่อนไปดูข้างล่างก่อนเดี๋ยวเรียกมาใหม่
ไปพี่ก๊อฟไป
ยาเยอะกูมียาเยอะ
เฮ้ยกลับมาข้างบนปากฉลามกลับมาข้างบนหน่อย
ตาย
ยืนยืนไม่มี
ไปสวยหมด
ได้แทงมาเลยได้แทงมาเลย
ลง ลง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 
เก็บเก็บเก็บ
ไปไปเก็บตัวชุบเก็บตัวซ่อมเก็บตัวซ่อมเก็บตัวซ่อม
กันหน่อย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 
เคเคเคปากหลามบี้ไปถ้าเขาเป็นปากหลามมาปากหลามลุมเลย
ลุมเลยลุมเลย
ไหลมาไหลมา
ไอ้เหี้ยแล้วแบบไอ้พวกเหี้ยนี่วิ่งแบบโง่ๆอ่ะไอ้สัตว์วิ่งแบบวิ่งมาให้เขาตีเฉยอะไอ้เหี้ย เจ เค ไอ้โรถข้างบนเนี่ยไอ้สัตว์
อีกตัวมีอีกตัวโขดหิน
แม่เมาเหล้าแต่เรายังเมารักสุดจะหักห้ามจิตคิดชะไหนแม้เมาเหล้าเช้าสายก็หายไปแต่เมาใจนี้
ไอ้โรถอย่างโง่อะไอ้เหี้ย
เล่นไปเล่นไปสองคนนะ
มันรอปาดมันรอปาดจะขึ้นไป
ฟังนะปากหลามโฟกัสตัวชุบนิดนึงนะ
พี่ไมเคิลผมไม่เห็นตัวพี่นะพี่ไมเคิลนะผมไม่รู้นะว่านั่งจังหวะไหนผมไม่เห็นตัวพี่ เชยกูไม่เห็นหินวัดฟัก พี่ไมเคิลลงเอาลงเราเล่นก่อน
ขุนลงมาขุนไม่ต้องตามขุนไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
เชยคือผมไม่เห็นแมป
ไม่เท่าไม่เท่าครับเราน้อยกว่าเยอะ
สวยสวยพี่สวยพี่ไมเคิล
เราน้อยกว่าเยอะเอซเอซเต็มอ่ะสี่สิบอ่ะน่าจะสี่สิบอ่ะซีซียังตายเลยมึงดูดิ
กี่เดือนแล้วไม่รู้ลืมมม
ไปไปจัดการคนชุบตรงนี้เล่นสองคนตรงนี้เล่นสองคน พี่เล่นได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไปตรงนู้นให้
ตายปะตาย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 
หวัดดีครับลุง
สวัสดีครับ เฮียเอซไม่เอาจัดไอสัตว์ ไอชาร์กตะกี้นี้มึงน่าจะเกิดหมดนะชาร์กไอสัตว์เสียดายจัดเนาะ ไอเฮียน่าจะเกิดหมดไอเฮียชาร์กอะ ตะกี้เนี่ยถ้าเพื่อนผมตายตรงนู้นอะไงก็เกิดหมดเว้ย ถ้าเพื่อนผมตายตรงนู้นอะ ยามียาห้าสิบวันอะ
วว ดีครับไอเก๋แปดเดือนแล้วนะ
ต้องรีบเพิ่มจำนวนคนแล้วอ่ะ คนเรามันหายเยอะไปว่ะ
เจ็ดเดือนละครับ
เบิร์ด
ไอพี่
โคตรมันเลย
มันมัน
มีทุกวันได้ป่าวะแบบเนี้ย
โอ้จะเจอหรือเปล่าดิ
เชี่ยเอ้ยสัตว์ไอ้พวกโลนเคี้ยนี่โง่จังอ่ะวิ่งไม่เขาโง่แทงอ่ะไอ้ควาย เคี้ยไอ้โลนพวกเคี้ยเนี่ยโง่ชิบหาย
หกเดือนแววจะสนับสนุนตลอดไปครับ
เหี้ยโคตรโง่เลยเหี้ยไซตามะไอ้สัตว์ เนี่ยสาวยามันเนี่ยไอ้เหี้ยยี่สิบแปดอันเนี่ย ยุคพวกมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยชักตายอยู่เลยวะ ที่ตีใต้ไหนละ หายตีไม่เจอว่ะ
สี่ทุ่มครึ่งสี่ทุ่มครึ่งใช่ มึงต้องรีมึงต้องรีรถมึงอ่ะออดี้มึงอ่ะ
อันนี้ใครเนี่ยไอ้แจ็คเหรอ
ไม่ใช่ไอ้ผัก หัวสีเขียวอ่ะเออแต่มันเหมือนมากเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแจ็คหรือเปล่า
ใช่อ่ะหน้าบั๊กป่ะครับ
อ๋อหน้าบั๊กเหรอ
ใช่ ผมว่าน่าจะใช่แจ็คนะ
ไอ้แจ็คเรื่องดิ
เอาแจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็คใส่ใส่กางเกงนี้ตัวเดียว
ไอ้เหี้ยไอ้โลนข้างนอกข้างบนโคตรโง่อะไอ้สัตว์กูสากูสาเสี่ยงชีวิตเพื่อชุบมันมาไอ้เหี้ย แม่งมาตายฟรีกูนอกนั้นกูไม่ตายดีกว่าไอ้สัตว์
ดูดูตายดู
เสียดายนะลุงสาห์จะกลับมาได้แล้วเนาะ
เออกลับมาได้ขวดยากูมีอยู่ยี่สิบเจ็ดอันอะยาชุบอะของวอ
เสียดายจัดมันไม่สนใจแล้วด้วยอะเอแซฟอะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยแบบวิ่งวิ่งแบบโง่ๆแล้วมาให้เขาฆ่าเนี่ยไอ้พวกข้างบนเนี่ยมึงไอ้เซิร์ฟมึงมาเล็งตัวสองตัวเหี้ยนี้ไว้ดิอันนี้ เนี่ยมีไอ้เหี้ยโล้นเนี่ยเนี่ยไอ้โล้นเหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยจุกไอ้เหี้ยจุกกับมาดีด่าไอ้จุกกับมาดีด่ากันยับเลยไอ้จุกกับมาดีด่ากันยับเลยตรงนู้นอ่ะ
ไอ้กลัวเนี่ยไอ้สัตว์วิ่งมาให้เขาแทงไอ้เหี้ยโคตรโง่
เขาจะถามว่าจะเอาเหล็กหรือ
ไอ้จุกกับมาดีด่ากันยับเลยเรื่องชุบอ่ะใส่กันยับ
ไม่ยอมชุบกันจริงๆร้านเนี้ยยิงให้แล้วยิงสุดขอบทะเลก็ยิงแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้กูตายก็พอชุบเหมือนกัน
หมดแล้ว
แต่ชุบแล้วมันเด้งออกวงอ่ะไม่รู้กูชุบใครไป
มึงชี้ตัวได้ป่ะมึงชี้ตัวได้ป่ะ
หกแล้ว
มันไกลๆหัวโล้นนะลุงโอ้พูดไม่ได้หัวโล้นนะส่วนมากอ่ะ
โอ้ตายไกลเกินไอ้เหี้ยไปตายนู่นเลย
นู่นอ่ะตายริมทะเลอ่ะคิดดูดิโอ้ยิงถึงนะ
ลุงลุงเอาต้องเอาที่ชุบไปเก็บละดูไอ้เม้งประกาศแล้วนะ
อะไรวะ
ไปพูดอะไปพูดอะมันก็รู้ดิเนี่ยของทุกอย่างที่ได้จากกิจกรรมห้ามพกเกินจำนวนของที่พกได้ในตัวให้เอาไปเก็บในตู้ด้วยครับหากพบมีโทษ
ก็แดกไปดิสัตว์ กูจะได้พก
ไม่ได้
เนี่ยไอ้พวกเคี้ยนี้มาตายอะไรกันตรงนี้เนี่ยไอ้เคี้ยมึงเล่นไก่กันไปเนี่ยฮะไอ้สัตว์เขาเล่นกันตรงหินไอ้เคี้ยตายยังตายยังโง่อะ ไอ้เคี้ยไอ้โรนนี่โง่โง่เนี่ยโง่จังเลยเนี่ยมาตายกันตรงเนี้ยเนี่ย
ไม่ไม่ยืมยืมมือถือหน่อยเลขเลขสี่แปด
เดี๋ยวเอาเอาเอาไอ้ไหนไอ้จุกเมื่อกี้กูเห็นมึงเถียงไงมาดีไหนมึงเล่าให้ลุงฟังดิ
ไอ้มาดีอีโมผมครับมันบอกว่าผมยืนเฉยทั้งที่ผมเปลี่ยนเป้าอยู่อ่ะผมกำลังเปลี่ยนเป้าตีนั่นอยู่แล้วก็จะไปชุบคน
ไม่มึงดูกูบอกให้เล่นตรงนี้นะประมาณเนี้ยแต่แม่งเข้าไปนู่นไหน
นี่ครับผมตามนี้ครับไอ้มาดีอีโมผมนี่ครับ หมดตัวอีโมคนอื่นครับไอ้มาดีครับ
มีมือถือในตัว
เลขหนึ่งสามสามห้าครับ
เนิร์กเนิร์กยืมมือถือหน่อย
เดินเจอหน้าเวทีเลยนะ
เลขสี่แปดเก้า
อ่ามึงก็ต้องอ่ามึงก็ต้องอ๋อโอเคแล้วรถ
หมอเลขอะไรนะหมอ
มันเปิด remap ยังยังไม่ได้เปิด remap ไม่ใช่หรอ
เอาไปเด
มันไม่ได้ดิไอ้สัตว์
อ๋อออกมาโคแพ้นี่ลืม
มันแพ้
โอ้เจ็บจี๊ด
มาโคแพ้นี่
โอ้โห
แจ็คมากับลุงเดชแจ็ค
จี๊ดเลยว่ะโอ้โหจี๊ดเลยว่ะ ไม่แต่มันชนะ แอล เค ไม่ใช่หรอวะใช่ปะเอาไปไหนวะ เฮ้ยมันชนะ แอล เค ไม่ใช่หรอไอ้แจ็คใช่ปะ
ใช่ครับใช่มันชนะโอเค
ไอ้ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน